โอ้โหอันนี้ร้านส้มตำปากแหกฮะเนี่ยร้านสวัสดิการที่5ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ของเราเองฮะ ก็ถือว่าเป็นขวัญใจของพี่น้องชาวสิริกิติ์นะฮะ เนี่ยสั่งกันประจำฮะเนี่ยร้านนี้ถือว่ารสชาติเด็ดทีเดียว
ช่องจิตในสารสีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับวันนี้น้าเล็กพามาแนะนำร้าน อาหารถือว่ารสเด็ดของเรานะคือ ร้านตำปากแหกฮะ นี่ฮะมีบาร์โค้ดอะไรให้เรียบร้อยใครสนใจสั่งก็สั่งได้นะ เนี่ย เมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยฮะ เมนูถือว่าเยอะนะร้านนี้ก็ ถือว่าสะอาดสะอ้านดีฮะเพราะว่า เรื่องของความสะอาดเนี่ยโรงพยาบาลเราควบคุมอยู่แล้วนะครับ เมนูเด็ดๆวันนี้ เสาร์อาทิตย์เนี่ย ไม่ได้ไปไหนก็เนี่ยแวะมาดู นี่ฮะ หมูทอด เนี่ย ไก่ทอดน่องไก่เด็ดๆเลยฮะนะ เมนูเด็ดๆมีอะไรบ้างฮะนะ ตำปากแหกฮะ คนกินสงสัยอ้าปากครับปากแหกใช่ นะมีตำปูปลาร้าตำซั่วตำป่า ตำทะเล รวมนะตำหมูยอตำกุ้งสดนะตำปลาหมึกกรอบ ตำปูม้าตำโคราชตำไทยตำ ไทยไข่เค็มโอ้โหเยอะแยะนะฮะนะพูดไม่หมดแล้วฮะ นี่ฮะใครสั่งก็สามารถเนี่ย มีบัญชีส่งได้ฮะเนี่ยเลขบัญชีพร้อมรับตังค์ได้เลยฮะ นะ จากน้องแบงค์ฮะน้องแบงค์จันทมาศฮะ
ตอนนี้พี่สาวยังพาเธอไปไม่ได้
วัตถุดิบเราก็ถือว่าสดใหม่เลยฮะเนี่ยเห็นไหม ทั้งแตงทั้งมะเขือนะ มะเขือเทศ โอ้โหถือว่า ใหม่ๆสดๆนะฮะ แม่ค้าเราก็กำลังขมักเขม้นนะฮะ เตรียมร้านเพราะว่าวันนี้วันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวลูกค้าจะมาเต็มนะฮะนี่ฮะ มาดูอุปกรณ์เนี่ยความสะอาดฮะมีผ้าคลุมอะไรเรียบร้อยเลย นะถือว่าดีเยี่ยมเลยฮะนะ ผมมาฟังเสียงแม่ค้าตำเนี่ยก็รู้ว่าเด็ดแค่ไหนฮะเนี่ย นี่ฮะสนใจก็สั่งกันได้ฮะนะมีหลากหลายเมนูเหมือนที่น้าเล็กแนะนำไปแล้วนะ ร้านนี้ก็ถือว่าเด็ดทีเดียวฮะนะรสชาติถือว่าถูกอกถูกใจของพี่น้องชาว โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับผม